กว่าจะเป็นหมอรากเทียมหนึ่งคนที่ฝังรากเทียมได้อย่างรวดเร็ว พี่หมอมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มีเทคนิคอย่างไรวันนี้ไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรมนะครับเพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนี้ คลิปนี้เนี่ยจริงๆอยากเล่านะครับว่ากว่าจะเป็นหมอฝังรากเทียม หรือว่าเป็นหมอ ผ่าฟันคุดหรือว่าเป็นหมอฟันก็ตามทีเนี่ยทุกกระบวนการมีขั้นตอนการเรียนรู้ เพราะว่าอะไรล่าสุดพี่หมอดูซีรีส์เกาหลีเรื่อง Ghost Doctor นะครับที่คุณเรนเนี่ยเล่นเป็นคุณหมอนะครับเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังนะครับผ่าตัดเก่งมากเขาเรียกมือทองมือเทพเลย แล้วก็มีหมออีกคนหนึ่งที่เป็นหมอฝึกหัดนะครับ แล้วก็คุณเรนเนี่ยที่เป็นหมอใหญ่นะครับผ่าตัดเก่งมากได้แบบเหมือนกับเป็น เสียไม่ใช่เสียชีวิตสิเขาเรียกว่าสลบไปแล้วก็วิญญาณเนี่ยมาเข้าสิงหมออีกคนหนึ่ง ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ในซีรีส์ของหนังเนี่ยหมอมือใหม่ก็แบบ ผ่าตัดไม่เป็นอ่ะมันคือเรื่องของ skill มือเนาะแล้วก็ คุณผีอ่ะคุณหมอเรนเนี่ยก็แบบสั่งสอนคุณหมอมือใหม่ว่าต้องนอกจากเรามีความรู้แล้วเนี่ยเรายังต้องฝึกไม้ฝึกมือนะครับ ก็เลยแบบเป็นที่มาของคลิปนี้ว่ากว่าจะเป็นหมอหนึ่งคนเนี่ย ที่ต้องผ่าตัดผ่าเหงือกอย่างพี่หมอฝังรากเทียมเงี้ยก็มีการเปิดเหงือกเย็บเหงือกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการฝึกฝนนะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราคิดว่าไปเรียนมาดู YouTube ก็ทำได้เลย ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่หลายคนดูคลิปพี่หมอเนาะเห็นพี่หมอฝังรากเทียมแบบรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบนึกจะทำก็ทำได้นะ อันนี้คือเกิดจากกระบวนการเรียนรู้หมั่นฝึกฝนแล้วก็ทำซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกเล่าในคลิปนี้ก็คือว่ากระบวนการเรียนรู้ของหมอแต่ละคนเนี่ยนอกจากเรียนเรื่ององค์ความรู้แล้วยังต้องมีการฝึกมือด้วย คลิปนี้เพลินพี่หมอ <laughs> ไปเห็นมา อันนี้เป็นโมเดลซิลิโคนเนาะที่เป็นรูปฟันนะครับ ไว้ฝึกเย็บนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเหงือกที่ต้องฝังรากเทียมไปแล้วที่เปิดมาอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้พี่หมอจะสาธิตให้ดูว่าการฝึกเย็บเนี่ยจริงๆการเย็บแผลเนี่ยมีหลายแบบเนาะแล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร จริงๆเนี่ยหลายคนที่เคยไปถอนฟันเนี่ยคนไข้นะครับก็อาจจะได้รับการเย็บแผลหรือไม่เย็บแผลเนี่ยแล้วแต่กรณีเคส by เคสแต่ถ้าเป็นคนไข้พี่หมอเองเนี่ยประมาณ 80-90% คนไข้เป็นคนสูงอายุนะครับพี่หมอแล้วก็ต้องกลับมาทำรากเทียมกับพี่หมอเนี่ยพี่หมอมักจะเย็บแผลให้เพื่อสะดวกในการ ควบคุมเรื่องการเลือดออกเพราะว่าถ้ามีการเย็บแผลเนี่ยแผลมันจะปิดเลือดมันจะหยุดไหลได้ง่ายกว่า ถ้าเราไม่เย็บ แต่หมอหลายท่านนะครับที่ไม่ได้เย็บแผลเนี่ยก็บอกว่าเพราะว่ามันคือภาระที่คนไข้ต้องกลับมาตัดไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเราถอนฟันนะเราก็จะไม่เย็บแผล แต่ถ้าเป็นคนไข้ของพี่หมอโชคเองเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อเราถอนฟันเสร็จมักจะต้องกลับมาทำรากเทียมพี่หมอจะต้องมีการ check up ว่าคนไข้ดูแลแผลดีไหมเพื่อเตรียมอีก3เดือน2เดือนจะต้องมาฝังรากเทียมต่อเนี่ยก็เป็นการ cross check ว่าคนไข้ฟันที่เราถอนไปคนไข้ดูแลดีไหมแล้วแผลเป็นอย่างไรบ้างสามารถคาดการณ์ในอนาคตได้ว่าถ้าเราจะฝังรากเทียมบริเวณเนี้ยคนไข้จะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เล่าให้ฟังในส่วนของการทำงานเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาสาธิตให้ดูในกรณีที่คนไข้เนี่ยสมมติถอนฟันไปเนี่ย คุณหมอส่วนใหญ่เขาจะต้องเย็บแบบไหนแล้วกรณีที่ เหมือนแบบทั้งปากเนี่ยเป็นแผลยาวขนาดนี้ถ้าเราจะเย็บเนี่ยเย็บอย่างไรในช่องปากเนาะเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้ก็เหมือนเป็นการฝึกในตอนที่พี่หมอเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็ต้องมีโมเดลอย่างเงี้ยมาให้ฝึกเย็บก่อนไปทำในคนไข้จริงถ้าเราถอนฟันต้องเย็บแบบไหนมีหลายแบบมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูว่าย้อนตัวเองกลับไปว่าก่อนที่เราจะเป็นหมอผ่าตัดมีฝังรากเทียมหลายคนดูคลิปว่าฝังได้เร็วเนี่ยพี่หมอแบบต้องฝึกยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะย้อนให้ดูนะครับ สมมุติว่าถ้าคนไข้ถอนฟันบริเวณนี้นะครับถอนฟันออกไปแล้วนะครับคุณหมอก็จะทำการเย็บแผลเนาะก็ นี่สมมุติเราก็ต้องฝึกปุ๊บขอตัว forceps หน่อยครับ ก็ต้องคีบเนื้อออกมา โอ้ ซิลิโคนนี่ฝืดกว่าเนื้อจริงเนาะ สมมติถ้าถอนฟันไปเนาะ คุณหมอก็จะเย็บฟันให้แบบเนี้ย แบบนี้ภาษาคุณหมอเรียกว่า cross figure eight นะครับ ตึก นี่ คุณหมอก็จะจับไหมปุ๊บ แล้วก็ <laughs> ยากกว่าในปากเนาะ เย็บ เย็บ อ่ะตัดไหมค่ะ เห็นไหมครับแผลที่เปิดอยู่เป็นกลมๆเมื่อกี้ก็ปิดเรียบร้อยเทียบกับอันเนี้ยถ้าเป็นแผลก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เย็บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่เปิดแผลอย่างนี้นะครับ บางท่านคุณหมอก็จะเย็บแบบนี้ให้ นะครับ ต้องเล็งนิดนึงปึ๊บ อันนี้ก็เป็นแบบ simple suture นะครับเย็บแบบธรรมดา เช่นแผลตรงนี้เขาอาจจะเย็บสัก2ทีเพื่อให้เกิดแรงตึงนี่คือเป็นเคสแบบธรรมดานะครับ ไหมที่พี่หมอใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมพวก ไหมละลายนะครับ เย็บปึ๊บ ขอบคุณค่ะ ก็เพียงพอแล้ว อันนี้ก็เป็นการเย็บแบบพื้นฐานให้คนไข้ให้พวกเราดูว่าจริงๆพวกนี้มันต้องมีการฝึกฝนนะครับ หรือนะครับในกรณีคนไข้เนี่ยมีการเย็บแบบ มีแผลที่ค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเย็บทีละ แบบเมื่อกี้ทีละจุดทีละจุดเนี่ยก็จะยิ่งค่อนข้างช้านะครับ เราก็อาจจะทำการเย็บแบบนี้ แบบต่อเนื่องกดนิดนึงค่ะ แทงยากเหมือนกันเนาะ ตัดอันแรกก่อน นะครับ จากนั้นก็เขาจะเย็บต่อเลย เขาเรียกว่า continuous นะครับ เสียว วิใช่ป่ะ ถูกป่ะ ก็จะเย็บต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมนี่ก็จะเย็บต่อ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 กัน ตึ๊บ สมมติเย็บถึงตรงนี้ เย็บในนี้ยากจัง ตึ๊บ จบตรงนี้แล้วกันให้ดูนะครับ ตัดเลยค่ะ ก็อันนี้ก็คือทีเดียวต่อเนื่องกันเขาเรียกว่า continuous sling นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเย็บแผลธรรมดาเย็บแผลแบบต่อเนื่องพวกนี้คือต้องทำการฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลที่ไว้แบบอาจจะเย็บยากกว่าปกตินิดนึงนะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ปกติทุกวันนี้เย็บในคนไข้ให้ดูทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในคลิปนี้ที่อยากสื่อสารออกไปเนี่ยคือหลายคนจะเห็นพี่หมอโชคเนี่ยฝังรากเทียมหรือว่าหมอท่านอื่นเนี่ย ผ่าตัดแล้วมีการเย็บแผลหรือการผ่าตัดใดๆเนี่ยที่แบบรวดเร็วนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าคุณหมอหนึ่งท่านกว่าจะเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าทำสาขาใดๆอย่างพี่หมอโชคในคลิปเก่าๆเงี้ยฝังรากเทียม5นาที10นาทีเนี่ยเกิดจากกระบวนการเรียนรู้ทางด้านทฤษฎีแล้วก็มีการฝึกฝนทางด้านปฏิบัติแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ทำงานจริงมากกว่า5ปี10ปีขึ้นไปจำนวนเคสยิ่งเยอะเรายิ่งมีประสบการณ์เยอะเคส บางเคสมันต้องใช้มือทำเหมือนในซีรีส์เนาะบางทีมันแค่ความรู้มันไม่พออ่ะมันต้องแบบมือจริงๆเพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่อยากสื่อสารนะครับบอกในคลิปนี้อีกอันหนึ่งนะครับการที่คนไข้นะครับไปทำฟันกับคุณหมอหนึ่งท่านเนี่ยบางคนผ่าฟันคุดเนาะบางคนทำครึ่งชั่วโมงบางคนทำ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยเช่นถ้าเราไปทำฟันคุดของเราฟันคุดบริเวณนี้เนาะแล้วมันยากไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หมอหรือว่า หมอที่เพิ่งทำฟันคุดได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าหมอท่านนี้เก่งทำได้ทุกเคสหรือว่าทำนานแล้วจะดีกว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคุณอยากจะเล่าให้ฟังคือคุณหมอทุกท่านเนี่ยต้องการการเรียนรู้ที่เหมือนเก็บเคสเก็บเลเวลตัวเองขึ้นไปทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์แล้วก็หมอทุกคนก็พยายามพัฒนาตัวเองนะครับสิ่งที่อยากจะบอกคือว่า ในการทำงานถ้าเร็วนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีในการทำช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีเพราะฉะนั้นมันต้องหลายองค์ประกอบสิ่งที่พี่หมออยากจะสื่อก็คือว่าการทำงานของอย่างทีมพี่หมอเองหรือตัวพี่หมอหรือหมอฟันทุกคนเนี่ยมุ่งหวังว่าตอนจบ ออกมาเนี่ยมันต้องดีที่สุดเท่าที่ สถานการณ์มันพอเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินว่าหมอคนนั้นฝังรากเทียมเร็วดีกว่าคนนี้ฝังช้าไม่ได้เกี่ยวนะบางทีพี่หมอในช่วงแรกๆเนี่ยพี่หมอก็ยังมี learning curve ที่ฝังรากเทียมแบบโอ้ครึ่งชั่วโมงก็มีบางเคสเป็นชั่วโมงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงคนไข้ทุกคนที่ดูช่องพี่หมอเนี่ยอย่างกระบวนการทำงานการฝังรากเทียมของพี่หมอเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าว่าคนไข้มาเราต้องทำงานให้ดีที่สุดก่อนจากนั้นเนี่ยแรกๆเราจะช้าแต่เมื่อเราทำงานไปขึ้นมากขึ้นมากขึ้นงานมันซ้ำๆเดิมถูกไหมครับการฝังรากเทียมมันก็คล้ายเดิมเราก็พัฒนาจุดนั้นจุดนี้ให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนสามารถทำงานได้คุณภาพที่เท่าเดิมแต่เวลาเนี่ยลดลงลดลงสุดท้ายที่อยากจะสรุปทั้งหมดเลยก็คือว่าคุณหมอฟันทุกคนเนี่ย มีการเรียนรู้มีการ learning curve ไม่ว่าจะเป็น skill ใดๆเนี่ยสิ่งที่เป้าหมายของคุณหมอฟันทุกคนเลยนะที่พี่หมอเข้าใจอ่ะไม่มีหมอฟันคนไหนหรอกอยากทำผลงานที่ผิดพลาดหรือไม่ดีหรือช้าทุกคนอยากทำงานที่ดีและเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการทำงานใดๆนะครับก็อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันอย่างพี่หมอเองบางทีเราก็ทำงานที่เราไม่ได้คล่องไม่ได้ถนัดหรือแบบนานๆทำทีเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เร็วนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าอยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันว่าคุณหมอทุกคนนะครับตั้งใจทำงานที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็โดยยึดคุณภาพงานที่ดีไว้ก่อนส่วนเรื่องเวลาเนี่ยคุณหมอก็พัฒนากันไปครับฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ